ความสำเร็จของคณะนักวิจัยไทยค่ะ ที่ได้มีการคิดค้นและวิจัยเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่อง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น งานวิจัยที่กำลังจะพูดถึงที่กำลังจะกลายเป็นนวัตกรรมโลก เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ ผู้ติดเชื้อ มีเชื้อ HIV หมดฤทธิ์
คืออะไรคะ
คือตรวจไม่พบเชื้อแล้ว แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงตลอด โดยไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสเลย ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ผมขอเกริ่นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพบเชื้อ HIV ตั้งแต่ปี 1983 เมื่อ 38 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่มียาตัวไหนเลยที่สามารถรักษา HIV ให้หายได้
ค่ะ
วัคซีนก็ทำไม่สำเร็จนะครับ วิธีการที่ควบคุมเชื้อ HIV ทำได้เพียงใช้ยาต้านไวรัส หยุดการเพิ่มจำนวนด้วยการก๊อปปี้ตัวเอง ไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ
ค่ะ
พอหยุดใช้ยาต้านไวรัสปั๊บเชื้อจะกลับมาเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วเลย จึงจำเป็นที่ต้องใช้ยาต้านไวรัสตลอดชีวิตนะครับ พออยากใช้ยาต้านไวรัสก็มีผลข้างเคียงทั้งระยะสั้นและระยะยาว ก็ทำให้คุณภาพชีวิตลดลง
ค่ะ
และมีอายุสั้นลงเฉลี่ยประมาณ 10 ปีนะครับสถิติออกมาเช่นนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เซลล์ไม่สามารถซ่อมแซมโครโมโซมที่สั้นลงอย่างรวดเร็วกว่าปกติจากการทลายของเชื้อไวรัสนะครับ ผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสก็เกิดขึ้นต่อระบบต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะระบบประสาทส่วนกลาง
ค่ะ
ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบผิวหนังและเนื้อเยื่ออ่อน ระบบต่อมไร้ท่อนะครับ
ค่ะ
นี่คือข้อมูลที่มีการศึกษาและสรุปออกมาแล้ว ผมไม่ได้สรุปเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาของผู้ที่ติดเชื้อ แล้วเขาก็พยายามอย่างยิ่งที่จะหยุด
ค่ะ
ซึ่งพอใช้แล้วมันก็หยุดไม่ได้ครับ
อืมค่ะ
นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เห็นว่าต้องพยายามหาวิธีใหม่ละที่ทำให้ผู้ติดเชื้อมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
จากการที่มีเชื้อลดลงจนตรวจไม่พบ
อืม
เน้นว่าตรวจไม่พบ อาจจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
หรืออาจจะมีน้อยจนตรวจไม่พบนะแต่ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องไม่ใช้ยาต้านไวรัส
ต้องไม่ใช้ยาต้านไวรัส
นะ คือสภาพที่มีภาวะ HIV หมดฤทธิ์
ค่ะ
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศเขาเรียกกันว่า HIV Functional Cure
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมามีหลายๆบริษัทนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามหาวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิด HIV หมดฤทธิ์แต่จนปัจจุบันยังทำไม่สำเร็จ
ค่ะ
นะครับของเราก็ทำใช้โดยใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
ค่ะ
ครับผู้ที่ติดเชื้อใหม่ที่ยังไม่ใช้ยาต้านไวรัส แน่นอนเขาก็ไม่อยากที่จะเข้าไปใช้ยาต้านไวรัส เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ คือกลุ่มคนที่เราอยากจะช่วยครั้งแรกเลย ในประเทศไทยเนี่ยจะมีตามสถิติก็จะมีประมาณทุกๆวันประมาณ 18 คนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเราช่วยกลุ่มคนเหล่านี้ได้ เขาจะมีคุณภาพชีวิตปกติตลอดไปนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เราได้ประสบความสำเร็จในการช่วยคนกลุ่มนี้ 8 คนแล้วนะครับรายแรกนี่ครับ ที่เห็นภาพตรงนี้นะฮะ เขาตรวจไม่พบเชื้อมาแล้วเกือบ 6 ปีนะครับ
ค่ะ
โดยไม่ใช่ยาต้านไวรัสเลยนะครับ รายนี้เริ่มจากที่มี เชื้อ HIV อยู่ที่ 34,000 ก๊อปปี้ นะฮะ
อืม
แล้วก่อนใช้พอใช้ไปได้ 3 เดือนลดมาเหลือ 31,000 เพราะเขายังใช้น้อยอยู่อันตอนนั้นเรากำลัง ทดสอบว่าควรจะใช้เหมาะสมเท่าไหร่ มันลดมานิดเดียวลดมาแค่ 3,000 นะครับก็เหลือ 31,000 เราก็ปรับขนาดการใช้ก็ลดลงจาก 31,000 เหลือ 6,900 ซึ่งกระโดดลงมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วอีก
ค่ะ
3 เดือนต่อมาก็ตรวจไม่พบแล้วตรวจไม่พบมาเป็นเวลา 6 ปีแล้วครับ
อืม
โดยไม่ใช้ยาต้านไวรัสเลยแม้แต่เม็ดเดียวรายที่ 2 นะครับ มีเชื้อน้อยหน่อย มี 88 ก๊อปปี้ ภายใน 1 เดือนนะครับตรวจไม่พบเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่พบไม่พบไม่พบมาเป็นเวลา 28 ครั้ง
อื้อฮือ
ตรวจ 28 ครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้มีตัวเลขหลอกนะตัวเขาเองนะฮะเชื่อแน่ว่าเขาปลอดเชื้อแล้ว
ค่ะ
แต่บอกว่าอย่าเพิ่งพูดไป
ค่ะ
ดูให้แน่ใจก่อน วันที่เขาคิดว่าเขาปลอดเชื้อเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วบอกว่าขออีก1
ค่ะ
ปี ก็ตรวจเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆเดือนรายต่อมา อยู่ที่ HIV 477 ก๊อปปี้
ค่ะ
1 เดือนต่อมาเหลือ 290 พบ
ค่ะ
3 เดือนตรวจไม่พบเชื้อ
อืม
แล้วก็ตรวจไม่พบตรวจไม่พบตรวจไม่พบเป็นครั้งที่ 14 แล้ว
โอ้
นะเกือบ 2 ปีแล้ว
ค่ะ
นะก็ยังตรวจไม่พบเชื้อนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดครับรายต่อมานะครับ
ค่ะ
HIV ที่ 314 นะฮะ
ค่ะ
2 เดือนลดมาเหลือ 86 มันน่าจะตรวจไม่พบแล้วแต่ว่ามันกระโดดขึ้นไป
อืมเป็นเพราะอะไรคะ
เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ดูแลสุขภาพเขาเท่าที่ควร
อ๋ออันนี้ก็สำคัญด้วยนะ
นะ สำคัญมากครับ จากก็ขึ้นไป 598 แล้วก็ลงมาที่ 532 หลังจากที่เราก็เข้มข้นกับเขาหน่อย
ค่ะ
ก็ลดมาเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดครบ 8 เดือนก็ตรวจไม่พบแล้วก็ตรวจไม่พบมาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพในระหว่างนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ควบคู่กันไปด้วย
ครับ รายที่ 5 ครับ จากเชื้อ 92,000 ตุ่มเดียวตรวจไม่พบเลย
ค่ะ
จากกรกฎาถึงธันวาถึงตุลาภายใน 3 เดือนนะครับ
3 เดือนเองเหรอคะอาจารย์
แล้วจากนั้นก็ไม่พบมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
รายที่ 6 10,000 เชื้อ HIV 10,000 จากกุมภาถึงมิถุนา4
ค่ะ
เดือนนะครับตรวจไม่พบเชื้อแล้วก็ไม่พบเชื้อตลอดมานะครับ
ค่ะ อ๋อ
รายที่ 7 รายนี้น่าสนใจ เชื้ออยู่ที่ 2,532,199 เยอะมาก
เยอะมากค่ะอาจารย์
เราคิดว่าเขาจะไม่ไหวแล้วที่สำคัญก็ CD4 เขาอยู่แค่ 4 เท่านั้นเอง
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันน้อยมาก
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะทำช่วยเขาไม่ได้ แต่ที่ ดีใจก็คือภายใน 6 เดือนครับเหลือ 69 จาก 2.5 ล้านเหลือ 59,000 ภายใน 6 เดือน
6 เดือน
เดือนต่อมาตรวจไม่พบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจไม่พบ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 ต่อเนื่องมาอีก 6 เดือนแล้ว 6 ครั้งแล้วนะครับรายนี้ก็เกิด
อืม ค่ะ
HIV หมดฤทธิ์ค่อนข้างจะแน่ใจอีกเหมือนกันนะครับ
อืม
รายสุดท้ายในรายที่ 8 จากเชื้อ 59,000 เหลือ
ค่ะ
24,000 เหลือ 19,000 เหลือ 14,000 แล้วก็ตรวจไม่พบเชื้อไปพบเชื้อเรื่อยๆมาเพราะฉะนั้นสรุปคนเหล่านี้เรามั่นใจว่าเขามีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
HIV หมดฤทธิ์แล้ว
และมีคุณภาพชีวิต
เป็นปกตินะครับ นี่คือกลุ่มที่เขาเพิ่งติด
ค่ะ
ยังไม่ได้ใช้ต้านไวรัสนะครับ เราจัดการได้ง่ายมาก ก็ต้องบอกว่าการตรวจเหล่านี้เราทำในห้องแลบมาตรฐานนะฮะที่เป็นมาตรฐานสากลของโลก
ค่ะ ผลตรวจเชื่อถือได้
รวม ทั้งที่สภากาชาดไทยด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องเรียน
การที่นำนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์กับคนไทย โดยเฉพาะกับกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
และเนี่ยค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับ